สวัสดีครับ พบกับผมอูอูชอบเล่า วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับคำภาษาไทยที่ทำให้เรางง เออ ไม่มีคำนะ ที่ทำให้เรางงได้เนี่ย โดยเฉพาะคำภาษาโบราณอะของคนรุ่นก่อนๆยุคโบราณนะครับ ก่อนผมเกิดอีก เอาคำแรกเลยแล้วกัน เคยทุกคนเคยได้ยินไหมไปไหนมาสามวาสองศอก เออ งงไหมล่ะทำไมไปไหนมาสามวาสองศอกวะ สมัยคือคำแปลเนี้ยมันหมายถึงแปลว่า ถามอย่างตอบอย่างใช่ไหมซึ่งไอ้คำว่าถามอย่างตอบอย่างนี่แหละ มันมันมีเหตุการณ์แบบนี้ในโบราณเกิดขึ้นมาในอดีตเกิดขึ้นมาแล้ว ซึ่งก็คือสมัยก่อนเขาเดินทางกันทางเรือใช่ไหมครับ อ่า เป็นยานพาหนะทางเรือ เพราะว่าเราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเวนิสแห่งตะวันออกที่ทางยุโรปเขาเขาเรียกเราอะทางอเมริกาหรือทางตะวันตกอะเรียกเรา อ่า ว่าเราเป็นเวนิสตะวันออก เพราะว่าเราของเยอะมาก อ่า เยอะจนเหมือนกับเมืองเวนิสอิตาลีอะอ่าประมาณนั้นเลย เราโดยสารกันทางเรือเดินทางทางเรือคลองแม่น้ำลำคลองเราเยอะแยะไปหมดโอ้โหยังเหมือนกับลังปวกอะสมัยก่อนอะตอนนี้โดนถมหมดแล้วกลายเป็นบ้านจัดสรรใช่ไหมเวลาน้ำท่วมทีก็คือมึงก็ท่วมอะว่ามึงไปถมที่ทับทางน้ำเขา อ่า ทับทางธรรมชาติ ธรรมชาติเลยลงโทษ น้ำมันเลยท่วม อืม สมัยนี้ลำคลองน้อยลงกลายเป็นถนน กลายเป็นบ้านจัดสรรใช่ไหมสมัยก่อนเขาเขาเดินทางทางเรือ สมัยนี้เป็นรถยนต์ ซึ่งยานพาหนะสมัยก่อนก็คือเป็นเรือ สมัยนี้เป็นรถยนต์ใช่ไหมไอ้คำว่าสองสามวาสองศอกเนี่ย มันก็มาจากเรือนี่แหละครับ แต่คนโบราณอ่ะ เอ้ยแหมจะบอกว่าคนโบราณเดี๋ยวแหมบรรพบุรุษไม่ชอบใจ เอาเป็นว่ายานพาหนะทางเรือเนี่ย ผู้คนในอดีตอ่ะเขาใช้สัญจรกันในเวลาเขาถามกันเนี่ยบางคนมีฐานะดีอ่ะเขาก็จะข่มกันขิงกัน อ่า แบบนี้ครับว่าเฮ้ยมึงไปไหนมาวะอีกฝ่ายหนึ่งไม่ตอบหรอกว่าไปไหนมาไหนน่ะ แต่จะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า เวลาจะไปไหนมาไหน กูใช้สามวาสองศอกเนี่ยเหมือนกับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนี้ยอ่าเหมือนกับว่าเนี่ยเหมือนกับมึงดูมึงดูเรือกูสิเนี่ยเห็นไหมให้ดูว่าเรือกูใหญ่แค่ไหนสามวาสองศอก อ่ากว้างสองศอกยาวสามวาอะไรประมาณเนี้ยนะครับสามวาสองศอก ถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้เฮ้ยมึงไปไหนวะกูก็ใช้นี่แหละไปไหนมาไหนเนี่ยเนี่ยอ่าจะอวดรถเบนซ์อวดรถบีเอ็มอะไรเงี้ยอ่าก็แล้วแต่ไปมันเป็นการข่มกันทางเขาเรียกว่าอะไรทางวัฒนธรรมในตอนนั้นนะคือข่มกันทางฐานะด้วยการแบบเฮ้ย ดูดิมันไปไหนมามันบอกว่าใช้สามวาสองศอกเนี่ยทำเป็นคมทำเป็นนู่นนี่นั่นอวดฐานะอะไรประมาณเนี้ย คือคำเนี้ยมันจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่อาจารย์ผมมาที่เป็นภาษาอาจารย์สอนภาษาไทยอะ บอกให้ผมฟังตั้งแต่ ผมอายุสิบกว่าขวบอะ เออ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าท่านยังอยู่ไหม เพราะตอนนี้ผมก็จะห้าสิบแล้ว ก็ถ้าท่านยังอยู่ขอขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะ แต่ผมไม่รู้ว่าท่านจะอยู่ยังอยู่ไหมแต่คำคำพูดคำสอนของอาจารย์อะ ยังอยู่ในหัวผมอยู่นะครับขอบคุณอาจารย์นะ <laughs> ครับนั่นแหละครับเนี่ยคืออาจารย์ภาษาไทยสอนผมมาก็อีกคำหนึ่ง คำว่าอยู่กันสองต่อสอง เออ ผมมานั่งคิดทำไมต้องไปสองต่อสองด้วยวะ ก็ในเมื่อสมัยนี้บอกหนุ่มสาวอยู่ด้วยกันสองต่อสอง เอ้ย ก็มันมาคนหนึ่งอีกคนหนึ่งมันก็มาอยู่กันเออทำไมเขาเรียกหนึ่งต่อหนึ่งอะ เออจริงมะ ทำไมใช้คำว่าสองต่อสองวะทำไมไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่ง ที่ที่เราต่อยกันนะเขาบอกดวลกันเลยตัวตัวอ่ามาเลยตัวตัวแต่จริงไม่มีหรอกตัวตัวสมัยเนี้ย มึงเจอสหบาทาสหส้นตีนเลยเต็มที่ไป จริงมะ มันเป็นอย่างนั้นจริงป่ะสมัยนี้นะ เออแต่เวลาผู้ชายต่อยกันเฮ้ยมาดวลกันตัวตัวแต่ทำไมเวลาชายกับหญิงอยู่กัน เขาเรียกกันอยู่กันสองต่อสองอะ เออ จริงป่ะงงมะ มันเป็นอย่างนี้ครับคนสมัยโบราณนะเขารักนวลรักนวลสงวนตัว เมื่อคนโบราณรักนวลสงวนตัวเนี่ยเวลาเขาจะให้ลูกสาวไปไหนน่ะ เขาจะไม่ให้ไปคนเดียวหรอก ก็คือไปจ่ายตลาดไปจ่ายข้าวจะต้องมีพี่เลี้ยงไป หรือมีเพื่อนสนิทไปอย่างเช่น อ่าไม่ อ่า ลูกสาวจะไปไหนเนี่ยก็ ไปเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ฝ่ายชาย ถ้านัดสาวก็ต้องหาเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งอาจจะเป็นพี่ชายน้องชายเพื่อนสนิท เนี่ยเพื่อไปหาสาวบ้านต่างถิ่นถ้าสาวบ้านต่างถิ่นเนี่ยน่ากลัวนะสมัยก่อนอะแต่สมัยนี้ก็น่ากลัวนั่นแหละ มันโดนดักตีดักยิงอะอ่านี่แหละ เมื่อไปทั้งคู่เนี่ยต่างฝ่ายต่างมาสองคนเนี่ยแล้วมาเจอกันเนี่ย ผมเรียกกันพระเอกนางเอกนะครับพระเอกนางเอกนัดกันเจอกันนางเอกเอาเพื่อนนางเอกมา พระเอกเอาเพื่อนเพื่อนพระเอกมามาเจอกัน ส่วนใหญ่พระรองอ่ะกับนางรองก็จะปิ๊งกัน ผมหมายถึงว่าถ้าเป็นชายกับหญิงนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่า ฝ่ายเจ้าสาวฝ่ายฝ่ายผู้หญิง เอาเอาพี่ชายมาเรื่อยมาแล้วแม่งมาปิ๊งกันกับเพื่อนพระเอกที่เป็นผู้ชายด้วยกันที่ผมว่าเฮ้ยมันก็แม่งแม่งนะก็แล้วแต่ แล้วแต่ยุคนี้อาจจะมียุคโน้นผมไม่รู้ จริงไหมมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละนี่แหละครับคือว่าอยู่กันสองต่อสองก็นั่นก็คือ ฝ่ายชาย หญิงที่นัดกันหนึ่ง กับ ผู้ติดตามที่เป็นชายกับหญิงมาหนึ่งเขาเรียกว่าอยู่กันสองต่อสองเนี่ยอยู่กันสองต่อสองไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่ง เอาละครับ ก็ <laughs> ไม่รู้ผมนึกแล้วผมก็ขำๆนะ ผมนึกขำตรงที่ว่า <laughs> มันปิ๊งกันเลยแบบอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายเพื่อนพระเอก แล้วไปเจอ คนติดตามของนางเอกแล้วแบบเป็น เอ่อ เป็น เป็นเพศทางเลือกแล้วกันนะ เป็นเพศทางเลือก แล้วเนี่ย แล้วมันปิ๊งกันอะ อ่ะ ก็ถือว่าโชคดี ก็ถือว่า ก็ happy ending ทั้ง ทั้งสองคู่ ทั้งคู่เลย ทั้งสองคู่ happy ending ทั้งสองคู่ อย่าบอกว่าคู่เดียวไม่ได้ดิ ถ้าคู่เดียวมันก็เป็นแค่นี้ดิ เนี่ยถ้าสร้างสร้างสองคู่มันจะเป็นอย่างนี้จริงไหม <laughs> ผมได้แล้วผมก็ขำนะ ก็ หมดแล้วครับ คำไทยทำให้เรางงเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมีคำแปลกๆหรือคำอะไรมาอีก ก็ค่อยติดตามกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่รับฟังจนจบเรื่อง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าโลกนี้มันโหดร้ายนะ ใช้ชีวิตด้วยความมีสติอย่าประมาทครับ เพราะโลกนี้มันโหดร้ายจริงๆ เชื่อผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ